คุณผู้ชมคะเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยจุด touch point หรือจุดนัดพบเนี่ยอาจจะเป็นโรงภาพยนตร์ค่ะ มาสร้างสีสันด้วยการนัดพบเจอเพื่อนๆนะคะทำกิจกรรมร่วมกัน ดังนั้น S ร่วมกับ One Ultra Screen นะคะเขาเปิดตัวโรงภาพยนตร์ estophere by S ค่ะ เอาใจเด็กรุ่นใหม่เลยนะคะ มาเจอกันที่นี่มามีกิจกรรมดูภาพยนตร์กันที่นี่ ด้วยเสียง surround กระหึ่มรอบทิศทาง และยังมีอะไรเด็ดๆอีกไปดูเลยค่ะ
S เดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ ได้เข้าไปอยู่ในใจ Gen Z ด้วยผนึกกำลัง One Ultra Screen เปิดตัวโรงภาพยนตร์ estophere by S เพื่อสร้างอีกหนึ่งประสบการณ์พิเศษให้กลุ่มเป้าหมายได้สัมผัสความซ่า awesome แบบขั้นสุด ผ่านการชมภาพยนตร์สุด Exclusive ที่พรั่งพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ณ โรงภาพยนตร์ One Ultra Screen โครงการ One Bangkok
ตัวคอนเซปต์ของตัว estophere by S เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เราผสมผสานเรื่องของความซ่าของ Est Cola นะคะเข้ากับตัว คอนเซปต์ของ estophere ก็คือชั้นบรรยากาศที่อยู่นอกโลก แล้วก็เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่ดื่มน้ำอัดลมนะคะแล้วก็ อร่อยมากที่สุดเลยก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่มาของ estophere by S นะคะเพื่อที่จะให้ กลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะกลุ่ม target group เป้าหมายของเราเนี่ยได้ enjoy ได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการรับชมภาพยนตร์ด้วยนะคะก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์การดูหนังใหม่ๆเปิดชั้นบรรยากาศใหม่ๆให้ประสบการณ์ที่ดีๆแก่คนดูนะคะ
ผมรู้สึกว่าเป็นโรงหนังที่มีการดีไซน์ความเป็น S ความเป็นดีไซน์ต่างๆเข้าไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเจ๋งมากครับผม
S เล็งเห็นศักยภาพของโรงภาพยนตร์ One Ultra Screen จึงเกิดเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการส่งมอบความสุข ผ่านโรงภาพยนตร์ estophere by S ณ One Ultra Screen ซึ่งจะส่งมอบสุดยอดประสบการณ์การชมภาพยนตร์สุด Exclusive และยกระดับอรรถรสการรับชมภาพยนตร์ให้ดื่มด่ำพิเศษมากกว่าที่เคย